ເຮົາຕິທຸບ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 ຫຶງປານໃດ
ก็ก็มันฝ่ายตายนี่แหละ
ເຮົາຊິຮູ້ໄດ້ວ່າມັນຕາຍມັນບໍ່ ຕາຍ
มันจุ่มถ้ามันบ่ตายมันก็ฟูๆอยู่
<laughs> ເອີ ຕາຍແລ້ວເນີ ພໍແລ້ວຊິ
ตายแล้วไอ้เนี่ยมันบ่ตายมันก็ฟูๆฝ่ายมันก็บ่กินบ่กินเสมอกัน
ເອ ີ ແມ່ນບໍ່ ໂອ້
แต่ละสีนี่มันต่างกันจั่งใด
ต่างแล้วแต่เฮาได้เฮ็ดจางเฮ็ดเข้ม
โอ้
ເຮົາເອົາຫຍັງໃສ່ເດ
เอากะหอมอันน้ำหอมขุ่นนี่เฮาจกแล้วก็เอาแถม
ອືມ
เอาปูนใส่เอาเหล้าใส่
ໂອ້ ເອົາປູນເອົາເຫຼົ້າ
ปูนเอาเหล้าใส่
แล้วมันคือเป็นสีเขียวๆเนาะ
เคี่ยวแล้วมันปั่นแล้วมันก็เป็นสีฟ้า
โอ้
ສີໃບໄມ້
แล้วเราต้องจุ่มทุกหม้อบ่
จุ่มทุกหม้อจุ่มแล้วเราก็เอาน้ำหอมขุ่นนั้นตืมทุกหม้อ
โอ้
ทุกมื้อ
ທຸກມື້ທຸກໝໍ້
ทุกมื้อทุกหม้อจกแล้วก็แถม
คันจุ่มแต่บาดเดียวนี้มันบ่กินกันบ่
ก็ฮักกินกินแต่กันเฮาอยากให้เข้มก็จุ่มหลายหม้อ
อ๋อบัดบัดบัดไปซักนี่บ่ออกสีบ่
ก็ว่าบ่ออกก็หาออกออกแล้วมันบ่จับสีอื่น
อืม
แล้วมันถ้าเป็นสีธรรมชาติแล้วมันบ่ติดกับสีอื่น
อ๋อ
ໂອ້ ບັດເວລາເຮົາໄປສັກກັບສີຂາວກໍບໍ່ໄດ້ໄປຕິດກັບສີຂາວແມ່ນບໍ່
บ่ติด
ເອີ
แต่มันสีเคมีแล้วมันบ่ติดสีอื่น
อืมอ๋อแสดงว่าคันเราอยากเบิ่งว่าอันใดที่มันเป็นสีธรรมชาติ.